พี่หลิวพี่พี่หลิวพี่
เฮ้ยมันตามตูดมา
มาไปดิไปดิโอ้ย
ช่วยด้วย
เลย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 
Baby, let's go. I wanna feel your body on top of mine.
พอดีแล้ว
ไม่แต่ไอคิวก็พอดีอยู่นะแต่ว่าอย่ามาพูดข้างๆหูเลยพูดตรงกลาง
อันนี้นี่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 
ที่หูจะไหล
ปริศนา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 อันปริศนาอัน
ปริศนาอะไรอะ
อย่าพูดข้างขวาคนนี้ขี้หูจะไหล
ปริศนาเฮียเขาดูกันไปหมดเลยไอ้ลี่
มันมันอันเดิมนี่มันอันเดิม
อันนี้เรียกกูมาดูบันไดพังแล้วเหรอ
เออ
ซ่อมบันได
ใช่ใช่ซ่อมบันไดพังอ่ะเราออกช่องแอร์นะเขาจะปู
เฮ้ยรอด้วยเดี๋ยวทำไมเราต้องมีเช็คบัตรวะไม่เข้าใจ
ไม่รู้ว่าใครบอกมีตัวปลอมไหมพี่ตัวปลอม
Hello.
ที่พ่อเลย
แต่เมื่อกี้ก็พี่เสียงหลงนะพี่เสียงหลงนะ
เปิดอยู่แล้วประตูอะ
พี่เสียงหลงนะ
แก
แล้วกุญแจไม่แล้วกุ
อ่ะนี่ไง
กุญแจบอกนะว่า บอกนะว่ากุญแจต้องไปทางนู้นอะ
เฮ้ย
ไม่รู้
อะไรอะ
กด Q and E ด้วยมันบอกกดกด Q กับ E เพื่อ balance ตัว
ประคองตัวไป
อุ้ยเฮียจอสั่นจอสั่น
โดดไปทำไมวะ
ปิว
โดดไปทำไมอ่ะ
จอสั่น
โดดลงไปทำไมกันนะ
ไม่
อะไรอะ
มึง
มันดูดพี่มันดูด
มันมันมันสั่นจนมันจนมันสั่นจนมันตกเลยอ่ะพี่ลองเดินดิพี่ลองเดินดิ
บังคับตกหรือเปล่า
มันมันตัวจะสั่นเราต้องประคองตัวเราต้องประคองตัวกด Q E ให้ดี
อ๋อ
โอ้
โอเคโอเค
ไอเนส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 ท่าท่าแงนตัวมันโคตรห่างตอนมองบนได้เยอะทั้งฟ้า
เฮ้ยดูนั่นดิดูนั่นดิดูนั่นดิ
ไอ้นั่นไม่ใช่เราไอ้นั่นไม่ใช่เรา
มันจระเข้จระเข้มา
เราไอ้นั่นเปิดประตูแล้วเปิดประตูแล้ว
เฮ้ย
ว่าอะไร
พี่หลิวพี่
Run.
พี่หลิวพี่พี่หลิวพี่
ไอ้เหี้ยทำไมไม่คุยกัน
ประตูดิประตูดิ
ปิดทางเลยครับ
เหลือพี่หลิว
เป็นไงกูโคตรเซียนรับไอ้ลี่อย่างเซียน
แล้วแล้วมันปลอมตัวมาเป็นเลยนี่ด้วยนะปลอมตัวเป็นเรานะไม่เลยนี่ไม่เห็นเหรอวะไกลๆตอนแรก
กูเห็นเลยกูเห็นแล้วแต่มึงปิดประตูมึงปิดประตูอ่ะเราถามพี่
มันก็เปิดดิเหี้ยเปิดมาดิ
ไอ้เหี้ยพี่นี่หัวใจวายตายเหี้ย หัวใจวาย
เฮ้ย
เฮ้ยไฟฉาย
โอ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
อะไรอ่ะ
วิ่งวิ่ง
ไอ้ตัวตามมา
ไม่มีอะไรนี่
วิ่งวิ่งวิ่ง
อันนี้จุลันไอ้
ฉันไม่ชอบเสียงนั้นเลย
เฮ้ยมันตามตูดมา
ไปดิไปดิ
Fight.
เลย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 
วิ่ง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 อะไรกัน จริง
ไม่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 
เฮียเล่าอะไรยังวิ่งวิ่งอยู่เลยอ่ะกลัวจัดเลยอ่ะ
ไม่กูสงสารพี่หลิวไว้พี่หลิวคนท้ายพี่หลิวคนท้ายสงสารพี่หลิวไง
อ๋อ อ๋ออย่างนี้นี่
ตอนแรกไม่ตอนแรกมันอยู่ตัวท้ายอย่างวะทำไมพี่เหลียวท้ายได้วะมึงแซงเหรอ
โดนแซงไงโดนแซงไง
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะให้ทำอะไรอ่ะ
เฮ้ยเสียงอะไรอะเสียง
เว
เฮ้ยเสียง
ประตู
เฮียกู
เฮ้ยประตูเปิดดิ
อะไรเปิดอ่ะ
กูกูช่างปัก
ประตูเปิด ประตูเปิด
ไปดิไปดิ
เมื่อกี้กูเปิดไฟเฉย
โหเก็บทางตรงยาวจัดเลย
เออ ส่องตามมันดิส่องตามมัน
เฮ้ยเฮ้ยส่องไฟ
สอง
สอง
ไว้ส่องไฟ
สองสอง
สองสอง
ไว้ส่องไฟ
สอง
สอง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 
ไว้ส่องไฟไว้ส่องไฟไว้
หนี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 
เฮ้ยเบียบังดิเฮีย
ไอ้เหี้ย
เข้ามาเข้ามาเข้าห้องมาสิพี่
โอเค
ปิดประตูเออ ไม่ไอ้เนี่ยมันไอ้ไม่ไอ้นี่มันกลัวเหี้ยอะไรอะเขาเอออะ
ไอ้นี่ก็ติดพวกมึงอ่ะ
ไม่มีใครบังเหี้ยเดินติดเอง
มึงรอ
เฮีย
ไอ้เหี้ย
ไม่มี
ไม่
เสี่ยว
ใครบังเลยไอ้ลี่
เดินเดินติดเองเออ เดินติดเองแล้วโลกเหี้ยคุย
มึงเดินติดเองเพื่อน แล้ว
คิดมากเพื่อนระเวงเพื่อน
เออเฮ้ยนี่นี่ทางนี้มันกระโดดข้ามไม่ได้
ไปดิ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 
กระทางที่มันไปนี่แหละพี่ เออกระทางที่มันไปนี่แหละพี่
ไอ้นี่ไม่ขี้กลัวว่ะไอ้นี่ไม่ขี้กลัวว่ะไอ้เหี้ยไม่ไหวว่ะ
ไม่กลัวกลัวเกินอะไรไร้สาระ
ได้อยู่ได้อยู่ไปได้อยู่
เชียวเชียวเพื่อนเชียวเชียว
มึงมึงมึงต้องไว้ใจเพื่อนด้วยใช่ป่ะไม่มีใครบังอะไรเลยทั้งนั้นเมื่อกี้
พี่ตายนะพี่บอกไว้ก่อนนะอยู่ตรงนี้ตายนะถึงนี้
ได้หรอไม่ตาย
เจออีกอันแล้วเราเราขาดอีกอันอีกอันหนึ่งปะ
มีไฟฉายอยู่
กูไม่รู้มันต้องใช้กี่อันก็ไม่รู้เก้าปะ
สาม ห้องนี้มันสามห้องนี้มันสามอ่ะ
ก็ไม่หมายหมายถึงไอ้ตรงหน้าประตูเหมือนมีเก้าสวิตช์ที่เป็นสีแดง
ใช่หกเอ้ยเก้าเก้าเก้าใช่เก้าเก้าแต่ว่า
โทรหาใคร
ออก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 
เดี๋ยวห้องนี้มันอยู่หลบไป
ห้องเนี้ยห้อง
ออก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 
ไปสิออกไปสิ
ห้องละสาม
ปิดประตู
ปิดสิพี่ไม่ผมผมปิดอยู่แล้วพี่จะเปิดทำไม
ไม่อยู่ไม่อยู่ประตูอยู่เลยเพื่อน
โอ้โห
เฮ้ย เกือบตายแล้วล่ะ
กูเครียดอะไร กูเครียดกูเครียด ปิดกูกำลังปิดเลยพี่เขาเปิด
เกือบตายแล้ว เออเกือบตายแล้ว
พี่เปิดทำไมฮะพี่เปิดทำไมพี่พูดดิ
ไหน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 ครับไปโซโล่ไหนครับไปโซโล่นะ
ไม่ไปไปจริงๆมันมันไปสองกำลังดีเลยพี่
เอาไป สวัสดีไป
มีใครอยากไปกับเพื่อนพี่พี่อยากไปเพื่อนผมไหมล่ะ
ฮะ
เพราะว่าไปเยอะมันยากพี่พี่เข้าใจปะพี่เข้าใจปะถ้าไปเยอะมันยากเพราะว่ามีหมาแล้วถ้าเราหลบหมามาบางทีมันติดกันเองพี่เข้าใจไหม
ไปสี่คนเนี่ย
เอางี้เอางี้นี่เราเราตกลงก่อน
มันมันมันมีหมามันมีหมาทุกห้องเลย
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปีก่อนปีก่อนปีก่อนเอาโอเคเราเราเราตกลงก่อนใครใครอยู่ข้างหน้าคือเป็นคนเดียวที่วิ่งห้ามหยุดเข้าใจปะคนคนที่รู้ตัวว่าอยู่ข้างหน้าวิ่งอย่าหยุดเลย
มีหมา มันมีหมาทุกห้องเลยอ่ะ
หมายถึงว่าเวลาเข้าประตูไปแล้วอะส่วนคนที่คนคนคนหลังสุดอะรู้รู้ตัวเองว่าจะต้องเป็นคนสุดท้ายที่ปิดประตูเห็นไหม
อ่ะ
Yes, sir.
ไม่ไอไอไออันเนี้ยไอห้องแรกก็ได้ห้องต่อไปเลยห้องต่อไปมันจะติดกันเลย ห้องมันแคบลง
นั่นแหละนั่นแหละ
ลองลองลอง
วัดใจเอาไป
ไม่ เราไปสี่คนไอ้สตันมัน
เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
แล้วทำไมต้องเป็นกูในบรรดาทั้งสี่
บอกบอก ไม่
เมื่อกี้
คนกูไม่เข้าใจ
เมื่อกี้เสียงอะไรอะ
พี่อยู่ข้างหลังอะบอกแล้วพี่มันไปไปมันไปเยอะยากมันไปเยอะยากพี่
เมื่อกี้เสียงอะไร
ทำไมต้องเป็นกู
ได้ยินได้ได้ยินเสียงผีด้วยเมื่อกี้ผีกรี๊ด
กูกรีดไม่ใช่ผี
ใครไปกันก่อนเอาเอาแบ่งคู่กันแบ่งคู่กูกับคิวเหมือนเดิม
ก็ ไม่กูอะกูไอ้ไอ้เล็กไอ้ไอ้เล็กกูไอ้รีบไปก่อนไปทีหลัง
ไม่ไปสี่คนเลยไม่ได้อะ
ไม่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 กูกู
ไม่ได้มันไม่ได้ก็บอกว่าคนเดียวไม่ได้มันต้องไปเรียน
กูกับเล็ก
เฮ้ย
สอง
ไอ้เปิดประตูไอ้เหี้ย หน้ากูเลย
เอ้ยเฮ้ยโชว์ไอดีโชว์ไอดีก่อนโชว์ไอดีก่อนใช่ไหมตัวจริงหรือเปล่าไหนดูสิ
มันอยู่กันแค่นี้มันไม่ใช่หรอ
อ๋อ เอ้ามึงจะได้ไปไหมวันเนี้ย
ไปก่อนกูไปก่อนกูไปก่อน
หลบไปสิกูจะไป ไปดิไปดิ
ไป
ไปคน
เอ้าแล้วใครไปกัน
ตันตันขวาขวา
เอ้า ตันขวาเหี้ย
เมื่อกี้เสียงอะไร
เสียงกูไม่ใช่จริง
ตัวฟรีตัวฟรีพี่เหลือตัวฟรีจ้ะ
แม่ง แล้วห้องมันมืดกูไม่มีไฟฉาย
อุ้ยแอบ
ห้องมันมืดไปไหน
ซ่อนตู้
ตู้ได้แอบตู้
เนี่ย
เลยซ่อนตู้เลย
ได้ นี่นี่เนี่ยเนี่ยเลขศูนย์เลขศูนย์ดูดิเลขศูนย์
ศู
เออ
คิวเลขศูนย์
ศูนย์
ซ่อนตู้เลยซ่อนตู้เลย
กินไอคิวกินน้ำกินช็อกโกแลตเพิ่มไอ้นั่นหมดเลยนะสมอง
เออรู้แล้ว
เลขศูนย์ได้เลขศูนย์เลขหนึ่งแล้วแล้วไงต่อ
ไอ้ Mimic อันนี้ใครเนี่ย Mimic เฮ้ย Mimic
ไม่มีอะไร
โอ้โห
โอ้ยโอ้
เฮ้ยพี่นี่พี่นี่นี่
โอ้เข้าห้อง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 ไปเข้าห้องไป
ตันดิตันดิ
เข้ามาเร็วเข้ามาเร็วเข้าเร็วปิดประตูปิดประตู
ปิดประตู
เอลบลบเอลบเฮ้ย Mimic มันเดินมาห้องนี้ได้เนี่ย
มาแล้ว
กระดาษใส่กระดาษใส่อย่างเงี้ยเหรอกระดาษใส่อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่เข้าแล้ว
ถ้ากระดาษใส่แล้วนะ
ลุกลุกอะไรวะเนี่ยลุกอัพ นี่ไงไอ้เปรตได้รหัสมันอยู่แค่นี้เอง
ศูนย์ห้าเก้าสามแปดศูนย์ห้าเก้าสามแปด ศูนย์ห้าเก้าสามแปดศูนย์ห้าเก้า
หมีมา
ศูนย์ห้า
สามแปด
อ๋อรหัส
เก้าสามแปด
อันนี้คือรหัสรหัสที่เราเก็บมาอันนี้คือรหัสที่เราเก็บมาแล้วมันมันมาบอกแน่เลย
ไม่พี่ถ้าถ้าเราไม่เก็บมันก็ไม่เห็นพี่
ใช่ใช่ใช่
ถ้าเราไม่เก็บเราก็ไม่เห็นอะไรนะ
อ๋อเหรอ
Yes, sir.
ศูนย์ห้า
อ๋อ
อะไรนะ
เก้า
วิ่งมาวิ่งมา
พูดสิพูดสิพูดสิ
ศูนย์
ศูนย์ห้าเก้าสามแปด
ศูนย์ห้า ห้าเก้าสามแปดศูนย์ห้าเก้าสามแปด
หมดดิก็อย่าเดินบล็อกกันพอ
ไม่น่าจะไปได้พี่สตาร์ไม่ได้หมดสตาร์ไม่ได้หมด
ตรงนี้ไม่มีมันหมดไหมอ่ะ
ไม่รู้เหมือนกันกูก็วิ่งได้เยอะอยู่นะ
ออกขวาออกขวาออกฟังฟังออกขวาแล้วห้องขวาแล้วตรงมันจะเปิดวาล์วไป
สาม
ไปสิ
มีตามคนแรกวิ่งตามคนแรกไปไปไป
สองหนึ่ง
กูตาย
เปิดวาล์วเปิดวาล์วเปิดวาล์ว วิ่งมาซีตายหรอ
นี่ไง
สวย
โอเคโอเค
นี่เดี๋ยวพอเลี้ยวขวาซ้ายมือจะมีแมลงต้องเดินไปต่อ
ไม่ได้อยู่ตรงไหนนะ
ยังไงนะ
เดี๋ยวต้องตรงไปต้องตรงไปห้องซ้ายมือข้างหน้าเอ้ยไอ้เหี้ยมันเจอแล้ว
ขวา มามันบินมันบินมันบิน วิ่งออกซ้ายวิ่งออกซ้ายปัดเบาปัดเบา
สวยพี่สวย
โอเคโอเค
สวยพี่สวย ต้องมี
ไม่แน่ใจว่าห้องไหนไอ้เหี้ยแม่งเสือกอยู่เ
ไอ้สองคนนั้นมันไปไหนแล้ววะ
พี่ออกซ้ายเหรอ
นี่พี่พี่ต้องวิ่งเข้ามาในห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งมารอรอวา
ยังไงไปทางไหน
reset ก่อนรอวา reset ก่อนมามามาพี่มา
ไปไหนล่ะไปไหนวะนะ
เฮ้ยหายไปไหนคนหนึ่งวะ
กูอยู่อีกห้องนึงไอ้สัตว์
ที่ไหนอะ
ห้องนั้นก็ได้ห้องนั้นก็ได้ไปไป
โอเคไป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 
ไปหาห้องนี้ไปหาห้องนี้
ไปไปทางนี้ทางนี้ทางนี้พี่
ไอ้นี่มันไปไอ้นี่มันไปแบบยูซันโบจัดอะไอ้นี่ยูซันโบ มันไม่ยาวเลยอะเอ้ยนี่ไง
เน้น
ไป
ทุกคน
วิ่งมั่วไม่เน้น
ทางออก
โอ้ยทางออก
วิ่งถูก เย้เฮ้ย
เอา เอา
เข้าไปดิยืนบอกกัน
ไม่ได้ออกแล้วล่ะ ไม่ได้ออกแล้วล่ะติด มาแล้ววิ่ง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 อย่างเดียววิ่งอย่างเดียววิ่งอย่างเดียวอย่าหยุด กูอยู่หลังสุด
ดูขวาด้วยดูขวาด้วยนะดูขวาด้วยนะ
กูอยู่หลังสุดเร็วกว่านี้ได้ไหม
อันนั้นตะวัน
ดูขวาด้วยนะ
เร็วเร็วกว่านี้ได้ไหม
ต้องเร็วกว่านี้ต้องเร็วกว่านี้
โอ้ยผีเริ่มผีเลิกตามแล้ว
ต้องเร็วกว่านี้ ต้องเร็วกว่านี้
ผีเลิกตามแล้วผีเลิกตามแล้วผีเลิกตามแล้วลองหันมาดูดิ ผีเลิกตามแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
ขวามือขวามือขวามือมันกระพริบอะไฟกระพริบอะไรอะ
โอ้ยผีเลิกตามแล้ว